สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดใน เสาร์ของมื้อวันที่ 16 ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปีพุทธศักราช 2569 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแนวทางเสาร์นี้ของปู่ค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ โค้งสุดท้ายค่ะปู่คะ
เป็นไข่เมื่อกี้เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ดอก
ค่ะ
ฝันเก่าเราฝันว่ายังไม่เอาใส่อีกล่ะแต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเล็กจังเลย
ค่ะ
ก็เป็นตัวเล็กดอกจะว่าเห็นฝันก็ยังไม่เอาได้อยู่นี่ล่ะโอ้ยไม่เอาว่าคำว่าให้อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มันเรียกเขาแล้วสันได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันเรียกเขาแล้วสันนี่
ค่ะ
ฝันดีอยู่ มันนี้เศร้าไว้ออกแล้วเนาะมือโชคมือมันแล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
โอ้ผู้ใดเนาะสิเศรษฐีไม่เกิดจริงเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นมีได้เอาไว้บ่ล่ะลอตเตอรี่ไว้บ่
บ่แล้วค่ะบ่ได้เอาไหนไว้เลยค่ะ
เอาใจแล้วตั้งให้อัน FC เพิ่นก็พอแล้วจริง
แม่นค่ะปู่คะ
ประเทศที่เพิ่นได้ก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
อาจารย์นี่ได้ดังๆมาให้นี่เลย ปู่ก็สิตามตัวนั้นนำนั่นล่ะคันแม่นนั่นก็เลยเพราะว่าเทียมันมาอีกเด้อ
ค่ะ
บ่เลขความฝันนั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็เจ้าก็โทรมาเอาคลิปน้ำปู่นี่ล่ะก็เลยปู่ก็เลยโอ้ยอยากได้เลขฝันปู่นะปู่ก็เลยให้เลขถูกไปเอาเลขฝันน้ำปู่เลขฝันน้ำนั่นดอกมันก็ออกแล้วแล้วล่ะซะดอกออกแล้วออกอีกก็ได้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ตัวปู่ฝันเห็นไม่ออกกันนะ
ค่ะ
4 4 5 4 6นะ
ค่ะ
แต่ว่า มันกันไม่นั่นมันก็เป็น5 5 4 6 4นะพอกูก็เลยให้มันก็เลยออก6 4แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ละ เอาตัวนี้ไปนำสนอก
5464สิค่ะปู่
เรียกหอยปูเบิ้งไปก็ยังเห็น3ตัวอยู่อ่ะ
ตัวใดล่ะคะ
เป็นเพราะว่าเป็น7 7 5 2นี่ละเบิ้งนั่นก็เลย เอาไว้นำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียมันมานี่ก็เลยเพราะว่ามัน7 5 2นั่นล่ะ
ค่ะ
เบิ่งอยู่หอยก็เลยเบิ่งไปบ่มาเห็นสามตัวซะเด้ไหม มันสิมาเลขหอยซะเด้แต่ว่าเลขความฝันปู่ก็ นี่ละ เลขความฝันปู่ก็ฝันเห็นไปออกนี่ละแต่ว่าคันมันเป็นสามตัวมันสิเป็น แต่ว่ามันก็บ่ตรงกับเลขธูปอยู่ด้วยแหละเนาะ575เนาะ เลขหอยนะ มันก็บ่ตรงกับเลขธูป
ค่ะ ค่ะ
นี่ละถ้าเป็นสองตัวก็เป็น4 4 5 4 5 4 6 4นี่ละอ๋อ
ค่ะ
ฝันเห็นมาออกเลขความฝัน
ค่ะ
กับเลขหอยน้ำนี่ละ752น้ำ
ค่ะ
แต่ว่าตัวผู้มักกูก็มักตัวเลขชุ่มนะผู้ก็มันใจที่เราตัว916 916 619ละ
ค่ะ
ตัวนี้ผู้ยานมันเข้าตัวนี้แล้วนะเลขเดียวนี้เพราะว่าแต่ว่าสิเป็นบนมือเป็นลางเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ฝันก็ยังไม่เท่าใดนี่แม่เมื่อคืนนี่แม่ฝัน แต่ว่าบ่ได้หลายดอกที่มันเข้าสองตัวข้างในบ่
ค่ะ
ยันมันเข้าสองตัวอยู่ ฝันมีแนวใดอยู่
ค่ะปู่
ก็สิเข้าอยู่ดอกแล้วเบิ่งก็เลย
ค่ะ
ว่าเอาเรียกหอยน้ำบ่อเรียกเพิ่นมาให้ขึ้นมาให้นี่โดยมากมันจะแม่นนี่เม็ดเดียวซ้ำจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คันมันมาเป่าก็จะเป็น77ปู่ก็บอกวงกลมไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
เห็น7ตัวเดียวบัดนี้ปู่เบิ่งไปเบิ่งมามันเห็นเป็น3ตัวมัน จะเป็น752นี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
ดึงกล้องมาเบิ่งคักๆเอามันเห็นเลข3ตัวตัวนี่สนุก
ค่ะ
ปู่ก็บอกอยู่แล้วบอกว่าหอยน้ำหาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ตนปู่ตีไปนั่นปู่ตีว่า751แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะปู่ว่าหอยหน่วยหนึ่งแม่นบ่คือ741บ่
741ค่ะ
นี่ล่ะปู่ตีไปน่ะ741หรือ751ล่ะปู่ตีไปปู่ว่าหอยมันหน่วยหนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านี่ปู่ก็เลยว่าเห็นเป็นตัวนี่ล่ะเอา752นี่ล่ะมันเห็นเป็นตัว
ค่ะ
แต่ที่มีนี่ล่ะเลขหอยกับเลขที่ความฝันปู่นี่ล่ะ
ได้ค่ะปู่คะ
ก็เลขผู้ตัวผู้มักผู้ก็ลงให้แล้วก็สิเขียนลงน้ำบ่ได้คือมื้อนั้นก็เขียนลงคลิปนั่นแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
เลขทูปมันเป็น619 916นั่นล่ะ
ค่ะ
เป็นเลขธูปปนี้ก็เลยเราก็ตัดเลนให้เพิ่นตัดเลนเอาอย่างที่ก็เลยตัดออกมันสิหลายตัว9119
ค่ะ
661ไปละ แต่เวลาความฝันปู่นี่ปู่ก็เลยมาย้ำอีกแล้วเพราะว่าเขาเจ้าอยากได้ความฝันปู่นะ พอปู่ก็บอกว่าปู่ฝันเห็นแมวออกคันปู่ฝันเห็นแมวออกมันจะเป็น5445คันว่าท่านก็ปู่ขึ้น6แล้วมันก็จะเป็น6446จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ลงให้เพิ่นอีกตัวนี้ก็เลยฮะจะมันมาเนาะ
ค่ะปู่คะ
อันไหนก็เกิดขึ้นได้ก็อาจจะเป็นหลายตัวแนวก็ย้ายตัวนั้นย้ายตัวนี้แน่นั่นละ มันก็บ่ทันได้มีบางเดียวคือว่านั่นละมันจะจักมันเข้าตัวไหนบ่มีผู้รู้ว่ามันสิออกตัวไหนเนาะ
ค่ะ
ผู้ใหเป็นแนวทางมากระจัดกัดกระพันนี่ก็เลย
ค่ะ
ผู้มันก็เข้าทุกงวดอยู่เพราะเขาเรียกธูปก็เขาเรียกฝัน ว่าเขาเรียกฝันก็เขาเรียกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นขึ้นมาให้ก็คือเต่าคือนี่ละ
ค่ะ
เต่าคือจังนั่น เต่าคือจังหอยจังซี่ละ
ค่ะ
แต่ได้เวลาบ่ล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
เอ้า ผู้สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะปู่
เรื่องที่มันเช่นที่แอดมิน ว่ากันมีโชคมีหมานมื้อนี้ก็เลยจับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะปู่
เฮงๆปังๆ4 โมงแลงก็ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายๆคนเขาเบิ่งอยู่หลายนี่ก็เลย ยอดวิวขึ้นเป็นแสนเป็นล้านเนอะ
ค่ะ
ให้เขาเจ้าได้นำ เขาบนเขาล่าง4 โมงแลงกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้เฮ้น้ำปูหมดประเทศโลด
ค่ะปู่
เอาเฮงๆปังๆ
ขอบคุณปู่ค่ะ
โชคๆมันๆเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องครับ แนวทางของปู่ค่ะเลขธูปนะคะปู่ยังคงติดตามตัวนี้นะคะพี่น้องคะเลขธูป916619นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขบักหอย752แล้วก็77นะคะความฝันของปู่5445 6446เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางเช้านี้นะคะโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรค่ะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี